สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูDK คือเก่าจ้า มื้อนี้มาดามพาพี่พาน้องเข้าครัวอีกแล้วจ้า มื้อนี้มาดามสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดกิมจินะคะ ส่วนผสมวัตถุดิบของเราก็หั่นเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยจ้า ก็มีต้นหอม มีแครอท แล้วก็มีแตงกวา มีแอปเปิ้ลเขียวนะคะ แอปเปิ้ลเขียว แล้วก็มีขิงจ้ะ ขิงบางคนเพิ่นก็เอาไปปั่นเอาเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ามาดามสิเอาหั่นจ้ะ เวลากินไป เขาสิได้แบบ จะได้สัมผัสกับรสชาติของขิงจ้ะพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่ผู้มักจ้า นี่จ้ะ ผักกาดเฮาก็เตรียมล้างแล้วเรียบร้อย เฮามาเอาเกลือใส่จ้ะพี่น้อง เฮาใส่เกลือลงไปเลยจ้า ใส่เกลือลงไปเลยจ้ะ บ่ต้องย้านเค็มเด้อพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเฮาต้องมาล้างออกอีกจ้ะ เพราะว่าอันนี้เราเอาน้ำเกลือแช่ให้เขานิ่มนะคะเพื่อนๆ นี่ละจ้ะ เฮาเอาเกลือใส่ เอาเกลือใส่พี่น้อง ใส่ไปอีก นี่เฮาแช่น้ำ เฮาแช่เกลือไว้จ้ะ จนกระทั่งผักกาดนี่เขาเริ่มสิมีน้ำสิ เดี๋ยวเฮามากลับอีกจ้ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเฮามาเฮ็ด มาทำส่วนผสม มาทำแป้งนะคะ มาจ้ะมา ส่วนผสมเราก็จะมี อันนี้พริกเกาหลีจ้ะพี่น้อง อันนี้พริกป่นเกาหลี แล้วก็มีน้ำตาลจ้ะ อันนี้มีแป้ง แป้งธรรมดา แป้งที่ทำขนมปังธรรมดานะคะ แล้วก็น้ำปลาจ้ะ เฮามาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า น้ำ แป้ง เฮาเอาไปคนกับน้ำแล้วนะจ๊ะเนาะ เฮาก็เอามาคนกันจ้า คนคน โคเลโคเล คนเข้าไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ้ะ คนไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง แป้งเราสุกได้ที่แล้วก็นี่ ใส่น้ำปลาลงไปจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้า เขาจะได้รสชาติกลิ่นทะเลนะจ๊ะเนาะ ใส่น้ำตาลจ้ะพี่น้องจ้า ใส่น้ำตาลลงไปเลยจ้ะ อันนี้ก็พริกเกาหลีจ้ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ คันผู้ใดมักเผ็ดบางอย่างก็เอาพริกไทยเฮาผสมก็ได้เด้อจ้ะเด้อ แต่มาดามบ่มัก เพื่ออันมักรสชาติเกาหลีเกาหลีจ้ะ แล้วก็คนเลคนเลให้มันเข้ากัน เดี๋ยวใส่น้ำปลาจักหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ ให้มันได้รสชาติกลิ่นทะเลเนาะจ้ะเนาะ เทไปในขวดโลด บ่มีเบอร์ดอกวะ กำเบอร์ไว้ เดี๋ยวเค็ม ใส่พอมันมีกลิ่นทะเลจักหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ ให้มันมีกลิ่นเนาะ กลิ่นทะเล นี่จ้ะ เป็นมันๆ หอมแหละจ้ะพี่น้อง หอม เอาแป้งมาคนๆๆ จั่งซี้ก็กลิ่นคล้ายๆ น้ำข้าวเนาะ คล้ายๆ น้ำข้าวจ้ะพี่น้อง แซ่บแล้วพี่น้อง สุดยอดเลย เฮ็ดยามใดบ่เคยพลาดเลยพี่น้อง เฮ็ดยามใดแซ่บยามนั้นจ้ะ มาเบิ่งสีสันใกล้ๆ จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มาเบิ่งสีสัน โอ้ย งามคักเลยพี่น้องจ้ะ สีสันได้ที่เลย นี่จ้ะพี่น้อง ให้เบิ่งใกล้ๆ เอ้ย สีสันสวยงามคักขนาดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ล้างเลย ล้างออกจ้ะพี่น้อง ล้างออก ต้องล้างหลายๆ น้ำนะคะ ให้น้ำเกลือมันออกจ้ะ เพราะว่าเราใส่เกลือเยอะ ใส่จนมัน ใบมันนิ่มจ้ะพี่น้องนะ ใบนิ่มๆ ใบมันนิ่ม เอาออก เอาออกเลยจ้ะ เอาน้ำออก ล้างได้หลายน้ำเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ เพราะว่าไอ้น้ำซอสของเรา เราก็ทำพอดี รสชาติพอดีแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าผักกาดเนี่ยมันเค็ม มันก็สิอันนี้ไป มันสิเค็มไปจ้ะพี่น้อง เราก็ชิมดูว่ามันจืดหรือยัง โอเค จืดแล้ว จืดแล้วเราก็จัดการเลย จัดการเลยจ้ะพี่น้อง ของที่เฮาเตรียมไว้จ้ะพี่น้อง ใส่แล้วก็ไปเลยจ้ะ ใส่ไปเลย อย่างละนิดอย่างละหน่อย แตงกวานิด แอปเปิ้ลหน่อย แครอทหน่อย กลายเป็นกะละมังเลยจ้ะพี่น้อง นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดกินเลยก็ได้จ้ะพี่น้อง เฮ็ดกินเลยก็ได้ เก็บไว้กินนานๆ ก็ได้จ้ะ แช่ตู้เย็นเอาไว้เนาะ ทำเสร็จก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ ไว้กินเป็นเดือนเป็นอาทิตย์นะจ๊ะ แต่ว่าบ่ฮอดเดือนดอกจ้ะพี่น้อง อาทิตย์ก็บ่ฮอดดอก กะละมังหนึ่งก็ 3-4 มื้อก็เบิดแล้วจ้ะ แซ่บแซ่บ เอามากินกับมาม่าก็แซ่บเด้อพี่น้อง สวยมากเลย ชิมเบิ่ง โอ้ย แซ่บแฮงพี่น้อง โดนเคี้ยวไปโดนขิง ผักกาดขาว แครอท แอปเปิ้ล อื้อหือ แซ่บคัก นี่กิมจิมาดามก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวมาดามสิเอาแตงหน่วยน้อยๆ มาหั่น มาหั่นแล้วก็ลองเฮ็ดเบิ่งต่างหากนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดให้ลูกสาว ลูกสาวมักกิมจิแตงกวาว่าซั่น อันนี้ลูกชายมักรวมมิตรแบบนี้ล่ะ ใส่หลายๆ อย่าง นี่ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เรียบร้อยแล้ว มาให้เบิ่งใกล้ๆ นี่จ้า หน้าตากิมจิของมาดามเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้า เรียบร้อย ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งตอนใหญ่ๆ เอาขิง เอาแครอท เอาแตง มีขิง มีแครอท มีแตง มีแอปเปิ้ล มีต้นหอม แซ่บคักพี่น้อง เฮ็ดยามใดแซ่บยามนั้น บ่เคยพลาด ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไปจ้ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ